เฮ็ดให้มันม่วนมันก็ม่วน ทำให้มันรื่นเริงไม่ต้องทำและบีบคั้น ทำอะไรก็ตามเอาจิตจุ่มจิตจุ่ม จิตจุ่มจิตแช่อยู่กับอารมณ์อันเดียวความหมาย เรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น มีความตั้งใจมั่นจิตมันอยู่หยุดนิ่งกับเรื่องเรื่องเดียว อะไรว่า เป็นสารส้มแล้วไปกวนน้ำ ไปกวนน้ำน้ำก็จะใสสารส้ม เรียกว่าสาระก็ไม่ผิดอ่านว่าสาระก็ไม่ได้ผิด สารก็ผิดส่งสารเรียกว่าสารส้มสาร สารเคมี สาระ น้ำที่ขุ่นๆ น้ำที่ขุ่นๆเอาสารส้มไปแกว่ง มันก็ตกตะกอน ใจของเราก็เหมือนกันว้าวุ่นขุ่นมัว สิงสถิตอยู่กับอารมณ์อดีตสิงสถิตอยู่อารมณ์อนาคตหลงสัญญาหลงสังขาร ว่าเป็นใจ องค์หลวงปู่มั่นจะสอนว่าเมื่อก่อนหลงสัญญาว่าเป็นใจ เมื่อขบคิดพินิจพิจารณาปฏิบัติธรรมมาอยู่เรื่อยๆเกิดกำลัง เห็นว่าสัญญาก็คือสัญญาสัญญาคือความจำได้ไม่รู้ในเรื่องต่างๆ สัญญาอนัตตาสัญญาไม่มีวิญญาณ มีแต่สัญญามีแต่หน่วยความจำเฉยๆเห็นความจริง ว่าสัญญาสักแต่ว่าสัญญาความจำสักแต่ว่าความจำไม่มีวิญญาณในความจำคำว่าวิญญาณมันจะ มันเลี้ยงมาละเอียดนะ เลี้ยงละเอียด แต่มันจะ ร้อยรัดและพันผูก สิ่งทั้งหลาย อดีตอนาคตมาปนกัน มาปนกันแล้วมาปี้ป่นปี้นะไม่รู้อะไรเป็นอะไรวะ ไม่รู้เงื่อนต้นไม่รู้เงื่อนปลาย จิตตวิญญาณหรือว่าจิตตวิญญาณหรือว่าสัตว์นรกอยู่เหมือนจิตอยู่ในถังข้าวสาร คือถังข้าวสาร มันหลายแห้งไปเนี่ยในจิตตวิญญาณคือมองข้างหน้าเราว่าเหมือนไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็น แต่ท่านว่าเอาเข็มจิ้มไปในอากาศก็ถูกดวงวิญญาณ ไม่ว่างจากดวงวิญญาณขนาดนั้นนะ ย่นย่อเข้ามาหาสู่จิตเราเนี่ย อารมณ์เราก็เหมือนกันจิตไม่ค่อยว่างจากอารมณ์เลยนะปั่นป่วนอยู่ตลอด ทีนี้เอามาสกัดมากั่นมากันมากั้น โดยมีสติสติคือความระลึกรู้ระลึกรู้ ที่เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเป็นคำบริกรรมอะไรว่าพุทโธ เป็นสติคือความระลึกรู้ว่าเดี๋ยวนี้กำลังกายเคลื่อนไหวอยู่ สติคือความระลึกรู้อยู่ในกายกายเคลื่อนไหวแต่ใจหยุดนิ่ง เพื่อจะกำกับกับกิริยาอากายจะเหยียดแขนจะคู่แขนจะเยื้องจะย่างจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะทำจะดื่มจะคิดจิตมันจ่อกับไอ้คำบริกรรมจิตมันจ่อกับตัวสติสติคือคำบริกรรมคำบริกรรมก็คือสติ จริงๆแล้วคำว่าอาหารนี่คำว่าอาหาร คำบริกรรมก็คืออาหารนั่นแหละ แต่ส่วนที่เรากลืนกินเข้าไปมันส่งเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายนั่นแหละคือตัวธรรมคือตัวสติธรรม ตัวสติธรรมที่ว่าพุทโธคำว่าพุทโธจริงๆมันจะเป็น อาหารจะถ้าเป็นอาหารหลักห้าหมู่ก็ลักษณะอย่างนั้นแหละ จะเป็นอาหาร ที่ส่งเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายอวัยวะต่างๆในร่างกายอันนี้ก็ ที่ส่งเข้าไปหล่อเลี้ยงสติ สติที่ส่งเข้าไปหล่อเลี้ยงกำลังจิต ก็จะกลายเป็นเวทนาสุข สัญญาสุข สังขารสุขและก็วิญญาณสุข ถ้าทำประเภทเหล่านี้เข้าไปหล่อเลี้ยงแล้วมันจะมีที่อยู่นะว่าก็จะกลายเป็นมนุษย์สุขขึ้นมา อย่างพวกเราลูกชีอยู่ที่วัดนี่ปลดภาระปลดเปลื้องเรื่องพันธนาการทั้งหลายหมดออกแล้วไม่มีลูกไม่มีผัวไม่มีครอบครัวมาจองมาจำมาบีบมาคั้น คำว่าพานก็ได้คำว่าภาระก็ได้ที่นี่นะสมภาร สมภารเจ้าอาวาสเรียกว่าสัมภาระแปลได้ที่ สมภาระสมแล้วที่ภาระแปลตรงๆได้ทีนี้นะสม แล้วว่าสัมภาระ สมภารคือสัมภาระในแบกหาม แต่จะแปลไหมวะสมภาระ ภาระ ภาระวางแล้วก็วางอย่างลูกชีออกมาบวชเป็นตัวอย่างว่าภาระวางแล้ว วัตถุข้าวของเงินทองสิ่งจองจำลูกผัวครอบครัว สมบัติพระสถานวางแล้วเนี่ยภาระ ถ้าเราแปลภัคควาคือผู้จำแนกแจกแบ่ง ให้เป็นกองเป็นกองเป็นกองอย่าปะอย่าปนอย่าคนอย่าเลใส่กัน อย่าปะปนคนเล แยกออกเป็นกองเป็นกองเหมือนเราเริ่มพุทโธเหมือนเราเริ่มกอเอ๋ยกอไก่ อย่างหลวงปู่บุญมามันจะร้องเสียงดังๆมันหลงเพราะมันผสม มัน ผสมอะไรผสมอะไรอะไรผสมไปผสมไป สุดท้ายกออูกู ผสมมากออูกูจะมันใหญ่แห้งไปก็ไม่ เบื้องต้นก็เลยมาฝึกให้มันเป็น ให้เราเห็นคุณค่าของอาหาร เห็นว่ากากอาหารเห็นกากอาหารไหมคือ อาหารเก่าคือกากอาหารนั่นนะ เป็นกากอาหารแต่เนื้อแท้ที่เป็นอาหารที่เป็นเนื้อธรรมเราไปหล่อเลี้ยงร่างกายไปแล้ว เอาไปหล่อเลี้ยงอวัยวะ32ประการไปแล้วไอ้ส่วนลึกของอาหาร จะเป็น วิตามินอะไรวิตามินอะไรหลายๆอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลัก5หมู่ จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเรียกว่า วิตามิน หรือว่าแคลเซียมหรืออะไรก็ว่ากันไปหลายๆอย่างที่ว่านะมันเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายแล้ว ส่วนอันไหนมันไม่ดีก็ขับออกมา ย่นย่อเข้าไปหาตัวจิตของเรา ธรรมะที่เป็นตัวสติสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม มันหล่อเลี้ยงจิตของเรานะ นั่นเราเริ่มฝึกเข้ามา ฝึกเข้ามาก็กลายเป็นอย่างว่ารูปธรรมซะเนี่ยรูปที่เป็นธรรมซะรูปชีรูปอุบาสกอุบาสิกานี่รูปที่เป็นธรรมซะ รูปเป็นธรรมเลยนี่นำมาไหว้พระนำมาสวดมนต์นำมาให้ทานนำมารักษาศีลนำมาเป็นภาวนานี่ความชัดเจนของรูปธรรม รูปที่เป็นธรรม รูปสมณะรูปพระรูปชีรูปอุบาสกรูปอุบาสิกาเป็นรูปธรรม นามธรรม ว่าขันธ์ห้า รูปธรรมนามธรรม เวทนาธรรมเดสนะ สัญญาธรรมเดสนะสังขารธรรมเดสนะ วิญญาณธรรมเนี่ยก็ทุกคนต้องการธรรมต้องการก็ทำขันธ์ให้มันเป็นธรรมก่อนไง ลำดับของบันไดมันไม่มีขั้นเดียวเด้ โลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลก นวธรรม9เนี่ยโลกุตตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะโลกุตตรธรรมมรรคสี่ นิพพานไอ้มรรคสี่แล้วก็ผลก็สี่ นิพพานหนึ่งเห็นไหมล่ะโลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลกเห็นไหมก็แยกก็แจงให้เป็นชัดเจนเอาเวทนานะ เวทนาทุกเวทนาทุกขเวทนาสุขเวทนาหั่น สัญญาทุกข์กับสัญญาสุขกันมันก็มีสองฝั่งอยู่เนี่ย สังขารทุกข์สังขารสุขกัน วิญญาณทุกข์วิญญาณสุขหั่น ถ้าเรา สามารถมาคลี่คลายกระจายความรู้ความเห็นความเข้าใจในรูปขันธ์ในนามขันธ์ของเรานี่โอ้ยสบาย จริงๆแล้ววิธีปฏิบัตินี่สบายมาก ถ้าเข้าใจวิธีเดียว เราจะไปคลี่คลายตรงไหนถ้าจะไม่มาคลี่คลายตรงรูปขันธ์และนามขันธ์ เราอยู่ที่ตรงไหนก็คลี่คลายได้ เราเป็นผู้เห็นทุกข์เราเป็นผู้เห็นสุข เพราะสติเราแกล้วกล้าเราสามารถสติคือความระลึกรู้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมประกับประกบ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะลุก จะเหยียดแขนจะคู่แขนจะเหยียดขาจะคู่ขาจะเยื้องจะย่างจะเดินสติระลึกรู้ระลึกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นามขันธ์ที่พูดมานี่ นามขันธ์ที่พูดมาอะไรเป็นอะไรกองรูปธรรม กองนามธรรมกองรูป แขนสองขาสองหัวหนึ่งที่เราอาศัยสิงสถิตอาศัยอยู่นี้ชั่วการชั่วเวลาไม่เกิน 70-80 ก็จะเผาหรือฝังแล้วนี่ อาศัยอยู่นี่อาศัยแขนสองขาสองหัวหนึ่งสิงสถิตเพื่อทำประโยชน์ ของตนอุดมการอุดมคติ อาศัยรูปนี้มีกำลังนามธรรมอาศัยรูปขันธ์อยู่ เพราะรูปขันธ์เรา ชัดเจนเรียกว่ามนุษย์สุข เรียกว่ามนุษย์ ภูมิมนุษย์ อาศัยนามธรรมทำงาน อาศัยรูปธรรมนามธรรมทำงาน ก็ได้ทำงาน ก็ทำงานคลี่คลายขยายความรู้ขยายความเห็นขยายความเป็นไปในธรรมนี้ครอบคลุมครอบครอง เห็นรูปังอนัตตารูปแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่เราอาศัยสิงสถิตอยู่นี้ เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ พ่อกับแม่ให้เรามาโดยแท้จริงเห็นความชัดเจนอย่างนั้นเลยเหมือนเรามีลูกเราเข้าใจลูกเราไหมเนี่ย ลูกเราเนี่ยเราจะไปเหมาทั้งหมดเราจะเป็นเจ้าของกรรมทั้งหมดก็ไม่ใช่เลยเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอะไรเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรม กรรมก็เลยแยกให้เป็นกองเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเราจะเป็นผู้รับเหมาที่เป็นรับเหมากรรม กรรมเฉพาะก็มีกรรมเฉพาะบุคคลก็มีเรามีของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมร่วมกรรมรวมกรรมร่วมกันก็มีกรรมเฉพาะบุคคลก็มี ขันธ์ก็เป็นกองก็แยกกองขันธ์ รูปกองรูป ทำความเข้าใจชัดเจนเลยแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่เราใส่สิงสถิตอยู่นี้เรียกว่ารูปกายรูปขันธ์ เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟพ่อแม่ให้เรามาโดยแท้จริงว่ะ หลังจากนั้นก็เรามาคลี่คลายมาขยายความรู้ความเห็นให้มันแจ่มมันแจ้งอย่างรู้ ลงในเวทนาขันธ์เวทนาคืออารมณ์คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในจิต ภายในจิตภายในกายภายในจิต มีทุกข์มีสุขนั่น เราก็เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายเราเห็นทุกข์เกิดขึ้นที่ในใจ เห็นสุขเกิดขึ้นภายในกายเห็นสุขเกิดขึ้นภายในใจเราเห็นเราเห็น เราเห็นเราก็เห็นไหมเห็นเวทนาไหมนี่เวทนาสี่เลยนี่ถ้าแยกนะเวทนาทุกขเวทนาทางกาย แล้วก็ทุกขเวทนาทางใจสุขเวทนาทางกายสุขเวทนาทางใจเอาแยกให้เห็นเอาเพื่อความชัดเจน จะได้เข้าใจว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นภายในจิตมันเป็นลักษณะยังไง อันไหนเป็นวิบากขันธ์รองรับเวทนาก็มีสองไง เวทนาก็มีทุกข์มีสุขสิ่งที่เป็นวิบากรองรับก็คือกายกับจิตอีกเหมือนเก่านะก็เลยเป็นเวทนาทุกขเวทนาทางกายทุกขเวทนาทางใจสุขเวทนาทางจิต ทุกขเวทนาทางจิตเห็นไหมล่ะถ้าเราเห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็จิตเป็นผู้เห็นนี่ วัฏจักรการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมีขันธ์สี่เท่านั้นนะมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์แล้วก็จิตอันนี้ตัวหมุน เวลาตายก็ตายแต่กายตายลูก แขนสองขาสองหัวหนึ่งหมดอายุไขหรือว่าธาตุไม่สามัคคีกันก็แตกเมื่อแตกแล้วก็คือตาย เอาไปเผาแล้ว ส่วนตัวจิตก็ต้องท่องเที่ยวอีก นามธรรมนี่มันมีนามธรรมเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์แล้วก็ตัวจิตนี่ จะไปหมุนแล้วก็จะไปหาจุติตามกำลังของกรรม เราเลย สั่งสมกำลังกรรมกองกรรมที่เป็นธรรมได้ไหมเนี่ยกรรมก็เป็นธรรมกลางๆ ทำกรรมดีก็กรรมดีทำกรรมไม่ดีก็กรรมไม่ดีกรรมชั่ว ไปตามกำลังของกรรมฉะนั้นเรามีโอกาสมีเวลาเมื่อมีสติ ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวอยู่กับกายอยู่กับจิตแล้วก็มาขบคิดมาพินิจพิจารณา สาธยายรูปขันธ์นามขันธ์ แล้วก็ให้เห็นว่าเวทนาอย่างแสดงไปแล้วก็สัญญาก็สัญญาอะไรจริงๆนะในจิตนะ สัญญาพอใจกับสัญญาไม่พอใจก็สัญญาทุกข์กับสัญญาสุขเท่านั้นนะถ้าพูดถึงเราถ้าเราแยกให้เป็นกองเป็นอาการและเป็นอารมณ์ สัญญาอะไรสัญญาทุกข์ในชีวิตที่ผ่านมาก็สัญญาสุขหัน ก็ยินดีกับยินร้ายหันก็มันจะมีสัญญาอะไรจะมีหน่วยความจำอะไร ถ้าเราจะแยกให้เป็นกองเป็นกองถ้าเราจะกรรมเป็นกรรมให้เป็นกรรมเป็นกอง กรรมเป็นกองแล้วจะเป็นให้มันเป็นกลางกรรมที่เป็นกลางได้ป่ะนี่อันนี้ที่พูดมาเป็นกรรมที่เป็นกลาง จะให้เห็นว่า นามขันธ์การทำงานอาการอารมณ์ความรู้สึกเขาทำงานอย่างไร ก็จะเห็นชัดเจนว่านาม สัญญาขันธ์นี่ก็จำทุกข์จำสุข สุขทางกายสุขทางใจทุกข์ทางกายสุขทุกข์ทางใจอีกเห็นไหมล่ะสุขทางใจ แล้วก็สุขทางกายทุกข์ทางกายแล้วก็ทุกข์ทางใจ ท่านก็มีแค่นี้อีกสี่นี่ แยกให้เป็นกองให้ชัดเจนเลยนั่นนี่ สังขารขันธ์ก็การคิดการปรุงแต่งในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงสังขารขันธ์ก็จะมีอะไรที่ปรุงแต่งขึ้นนะ บางทีก็ปรุงแต่ง เรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไปปรุงไปแต่งเรื่องนี้ยิ้มอยู่คนเดียวก็มี ก็ อะไรก็สุขอีกแล้วนี่ ไปปรุงแต่งเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไม่ดี บึ้งบูดบีบเข้ามาอีกแล้วทุกข์อีกแล้วเห็นไหมล่ะทุกข์กับสังขารถ้าเราเห็นแล้วก็เป็นกองกรรมกองกลางขึ้นมา ทำไมต้องมีครัวกลาง ทำไมต้องมีผู้ใจผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง วิญญาณขันธ์ก็ทำงานเฉกเช่นเดียวกันแต่มันเป็นตัวละเอียด มันจะตามร้อยลัดทุกเรื่องเลย รูปขันธ์นามขันธ์ ตัววิญญาณก็เท่ากับเส้นเอ็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 มันร้อยถ้ามันกระดูกในร่างกายเราเป็น300ท่อน เส้นใหญ่เส้นเอ็น เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 บ่ มันมาทำเข็นใจ มันร้อยรัดมันพันผูก ฉะนั้นน่ะไอเรามาฝึกสติให้มันแกล้วกล้าให้มันสามารถฝึกสติแกล้วกล้าสามารถ แล้วเราก็มาแยกรูปธรรมและนามธรรม กองรูปและกองนามทำให้เป็นกองเป็นกองเป็นกอง เมื่อทำให้เป็นกองเป็นกองเป็นกอง แล้วก็เริ่มแล้วค่อยผสมผสาน ผสมผสานเรียกว่าสาระสาระทำให้เป็นสาระคุณ ใช่ยกตัวอย่างเป็นไม้ไผ่ที่เป็นกอเอามาตัดลงมาแล้วก็มาผ่าแล้วก็มาเหลาเป็นตอกแล้วก็มาสาน สานลายสองสานลายสามสานลายขัด กลายเป็นภาชนะเครื่องจักสานให้เราใช้ได้สอยทุกวันนี่ ถ้าว่าสาระเรียกว่าสารนะอันเดียวกันจิตของเราจะนำสิ่งในโลกนี้จะนำทางคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประทับมาประดับ มาเป็นสาระสาระมาสารมาสาร สาระคุณขึ้นมา นั่นแหละอยากให้พวกเรานำไปประพฤตินำไปปฏิบัติทุกวันทุกวันทำให้มันแจ่มมันแจ้ง ในรูปธรรมในนามธรรม ให้เห็นจริงก็ไม่ต้องหนีจากกายจากจิตดอกการปฏิบัติภาวนาไม่ต้องหนีจากองค์หลวงปู่มั่นหลวงปู่บุญจันทร์อันนี้ฟังองค์เล่าท่านเล่าให้ฟัง หลวงปู่บุญจันทร์ท่านไปกราบหลวงปู่มั่นที่หนองผือ ท่านสงสัยทำก็เลยไปถึงเขาก็เปี้ยงป้างเลย เปี้ยงป้างขึ้นทันที บักเข้าเท่านั้น บกนี้ก็จะกายจากจิตจากเถื่อ ไม่เคยหนีจากกายไม่เคยหนีจากจิต หนีจากกายหนีจากจิตเอาถ้าเป็นพูดว่าเป็นคำใหญ่เกินเอามาซอยสิกายก็อย่างที่ว่านี่นะ ก็พิจารณารูปังอนัตตารูปแขนสองขาสองหัวหนึ่ง รูปังอนัตตา รูปไม่เที่ยงรูปไม่ใช่ตัวตน รูปนี้เป็นกองทุกข์ให้เกิดความรู้ในกองรูป เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตาก็ต้องย่นย่อมาที่นี่เหมือนเดิม นั่นแหละอยากให้พวกเรา เข้าใจ แล้วก็นำไป ประพฤติปฏิบัติขัดใจ มันจะได้เป็นกรรมกลาง ก่อนที่จะเป็นกรรมกลางต้องแยกมาเป็นกองซะก่อนแยกเป็นกองก่อน ถ้าไม่เป็นกองเราก็ทำความเข้าใจในกองไม่แจ่มแจ้ง เรียกว่าแยกขันธ์ให้เป็นกองเป็นกองกองรูปกองนามกองรูปประขันธ์รูปัง กองรูปแขนสองขาสองหนึ่ง ที่เราอาศัยสิงสถิตที่เรียกว่ากองรูป กองนามเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นกองเป็นกองเป็นกอง เมื่อเป็นกองเป็นกองเราก็ทำความเข้าใจตามอาการของขันธ์ที่มันเกิดรู้อะไรก็ไม่ต้องรู้มากนักดอก รู้อะไรก็ไม่ต้องรู้มากนักหรอกรู้เท่าอาการของขันธ์ที่มันเกิด ถ้าเรารู้เท่าเนาะ ถ้าว่ารู้เท่ามันก็จะเป็นรู้กัน รู้แก้อยู่ในตรงนั้นแหละรู้เท่าเนาะ รู้เท่าและรู้ทันรู้กันแล้วก็รู้แก้อยู่ในตรงเดียวกัน รู้เท่า อาการของขันธ์ที่มันเกิด ชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้เท่าเลย มีแต่รู้ตามรู้ตามรู้ตามแล้วคือทำตามนะรู้ตามมันหลงตามเลยนะไม่ใช่รู้นะหลงตามหลงตาม องค์หลวงปู่บุญจันทร์ท่านก็ไม่ได้อะไรมากนะพวกเราจับจริงๆเนื้อธรรมขององค์ท่าน อดีตก็รู้เท่าเนาะเข้าใจไหมอดีตก็รู้เท่าคำว่ารู้เท่านี่ก็กลายเป็น ไอ้สัญญาอนัตตาแล้วนะถ้าเป็นอดีตก็รู้เท่ากลายเป็นสัญญาอนัตตา อนาคตก็รู้ทันก็กลายเป็นสังขารอนัตตาแล้วนะถ้าเราพิจารณาให้เข้าใจง่ายๆปัจจุบันนะปัจจุบันก็ไม่ยึดปัจจุบันก็ไม่ยึด ปัจจุบันนี้ก็ไม่ยึด ไม่ยึดในอารมณ์ที่มันเกิดนี่ไหมเพราะว่าคำว่าสติคือความระลึกรู้นะระลึกรู้นะคำว่ารู้ที่เนื้อแท้อันลึกๆนะ อันสติที่เป็นมหาสติมามหาปัญญาอันเกรียงไกรไม่เป็นสติ สติระลึกละอยู่ในรู้นะแม่เข้าใจไหม ระลึกรู้อยู่ในละนะระลึกละอยู่ในรู้นะแม่ ถ้าองค์หลวงปู่บุญจันทร์ท่านแต่ว่า อดีตก็รู้เท่า อนาคตก็รู้ทัน ปัจจุบันก็ไม่ยึดถ้าเรามาแปลตอกย้ำทำความเข้าใจขยายอารมณ์ความรู้สึกก็ว่าอดีตก็รู้เท่าก็เป็นสัญญาอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขาคือความรู้ความเห็นตรงนี้ประทับตาลงไป อนาคตก็รู้ทันอนาคตคือสังขารการปรุงแต่งเรื่องราวในอนาคตเรารู้ทันก็กลายเป็น สักแต่ว่าสังขารสังขารสักแต่ว่าสังขารสักแต่ว่าสังขาร สักแต่ว่า สัญญาสักแต่ว่าสัญญา ปัจจุบันก็ไม่ยึดปัจจุบันก็ไม่ได้ยึด ก็กลายเป็นจิตตังอนัตตาคือจิตนี่เป็นอนัตตาโดยแท้สักแต่ว่าไม่มีความหมายไม่มีความหมายก็ต้องสักความรู้สักความเห็นลงไป จะไปสักทีเดียวให้มันเสร็จให้มันได้มันดีมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องเหมือนเรากินข้าวนั่นแหละฉันก็ไปขบฉันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้กี่คำไม่รู้กี่คำไม่รู้กี่อย่าง เพื่อจะอิ่มอันนี้ก็สักมันลงไป สักความรู้สักความเห็นมันลงไป ให้มีอารมณ์ให้มีความรู้สึกเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะว่าสักลงเด้สักแต่ว่า อันนี้มันเลยต้องอาศัย สติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมเป็นพี่เลี้ยงเป็นนางนมคอยประคับประคองดูจิตตลอด คำว่าสติคำว่าสมาธิมันก็เลยเป็นสติ ลักษณะประคองขันธ์ประคองขันธ์ สติ เหมือนน้ำใส่ขันหรือว่าใส่แก้ว แล้วก็เดินกลับไปเดินกลับมาไม่ให้น้ำมันหกไม่ให้น้ำมันกระชอกไม่ให้น้ำมัน หกออกจากขันนี่สติคือความระลึกรู้จะประคองแนบกับจิตไปอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะคือความหมาย ยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดสติตัวสติมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นอย่างนี้มันเลยไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้มา มันอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันนั่นแหละ นั่นแหละพุทธมะให้พวกเราได้ เพิ่มพูนบุญญาบารมีในระยะนี้ก็ลูกชี ได้บำเพ็ญ เม่ชีสุภาพร เม่ชีนรการงดอาหาร เพื่อจะได้ปลดภาระ เพื่อจะได้ศึกษา งดอาหารศึกษา อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในใจ ศึกษาหา ก็ต้องหานั่นแหละ อย่างพวกเรานี่แหละ ชาวโลกเขาก็หาเงิน เขาก็ทำงานแหละหาเงินอันนี้ก็เหมือนกัน หาทำก็ศึกษา แนวทางก็มีอยู่แล้วก็ศึกษา ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่ได้เด้ งานก็มีอยู่แต่เราไม่ทำงานเขาไม่ได้เงินเด้ งานก็มีอยู่แต่ไม่ทำเด้ไม่ได้ ใครจะให้ คนไม่ ทำงานได้เงินเด้เนี่ย นอกจากเศรษฐีเขาเงินของเขาเด้ อันนั้นควรการทำเนี่ยแล้วก็ต้องเข้าไปหาทำ แล้วก็ต้องปฏิบัติจริงๆนั่นแหละ ถ้าเราไม่ปฏิบัติความแจ่มแจ้งก็ไม่บังเกิด ถ้าเราปฏิบัติความแจ่มแจ้ง ก็จะบังเกิดขึ้นกับจิตกับใจของพวกเราเอง แจ่มแจ้ง มันก็จะเกิดแบบเป็นปัญญาเป็นปัญญาโดยลำดับลำดับนั่นแหละ ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพด้วยบุญด้วยกุศลด้วยคุณงามความดีจงปกปักรักษาอำนวยอวยชัยช่วยเหลือและเกื้อกูลบันดลบันดาลอภิบาลรักษาให้ลูกพระลูกชีอุบาสกอุบาสิกา แห่งวัดป่ามงคลธรรม ผู้ที่มาก็ตามไม่ได้มาก็ตามก็ขอให้เจริญงอกงามในอรรถในธรรม สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการด้วยเถิด
สาธุ สา
ครับ